เนี่ยพอดีวันนี้อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนอันนี้มันรื้อหมดไปแล้วกล่องหนึ่งไม่ได้ทำคลิปไปแต่ไม่มีอะไร เก็บให้หมด นั่งรื้อไปเรื่อยฮะ อีกกล่องหนึ่ง ว่างๆ อะไร ไม่ค่อยจะมีอะไรไม่ค่อยจะได้อะไร ปากน้ำไม่น่าจะรอด พระใหม่ๆ สมเด็จที่ไหนวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย วัดบางเคียนไม่รู้จักเลย มีป่าด้วย <coughs> สมเด็จ ชินราช หลวงปู่โต๊ะ ปีอะไรไม่รู้ อันนี้พิมพ์หลวงพ่อพรหมไม่ทันนะ อันนี้ไม่ทันนะก็น่าจะซื้อกันหลักร้อยแล้วจะได้อะไรไหมเนี่ยกล่องเนี่ยสามกล่องนะแกะนี่กล่องสุดท้ายแล้ว นั่งแกะมา3กล่องแล้ว วัดเนินมะเกลือแท้นะเดี๋ยวต้องเช็คก่อน อันนี้มีของพ่อกันด้วยนะหลวงพ่อกันนะ ไปเหมาแถวอุทัยมา ชุดนี้ นึกว่าการออกวัดโคกใหม่ๆทั้งนั้นเลยมีแต่พระใหม่ทั้งนั้นเลย นี่ปี44แล้วเนื้อตะกั่ว โอ้จมูกไม่สวยอีกโอ้โห เนื้อตะกั่วเนาะ หลักร้อยนะ นี่ไง ชินราช พ่อโสธร ไม่ใช่นะ ชินราชพิมพ์60เดี๋ยวเช็คกันว่าแท้ไหม เออเข้าท่าเข้าทางไหม เข้าท่าเข้าทาง ตัวหนังสือคมดิ น่าจะแท้นะ แล้วสภาพนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนที่สวยเป็นแสน เดี๋ยว อันนี้เก็บก่อนเช็คให้ดี เช็คให้ดี หลวงปู่ดูสแกรุ่นใหม่นะไม่ทันท่าน แต่นี่ผงเก่า อันนี้เหรียญหลวงพ่อรวย ปี55นี่ก็น่าจะได้หลักร้อย 15 ศตวรรษเนื้อดิน อันนี้แท้เนาะ ได้หลายร้อยอยู่ อันนี้อะไรไม่รู้จัก พระใหม่ พยัญ วัดจันทเสนหลวงพ่อชื้น ชื้นหนึ่งผืนสองผืน สามผืนสี่ผืน อันนี้หลวงปู่หง แพงไหมเนี่ยกำลังแรงนะ ตัวนี้ไม่รู้จักเลยที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวต้องมานั่งไล่คัดอีกทีนะพระอะไรอะไรมั่งบางที ของที่อื่นมันก็มีราคานะครับบางทีมีราคาในพื้นที่เขาอะเราไม่รู้จัก เดี๋ยวเป็นสมเด็จโต น่าจะรุ่นใหม่ จะรอดไหมเนี่ย มีวัดพญาติด้วยพิฆเนศเนื้อตะกั่วพญาติ หลวงพ่อทวด ออกที่ไหนไม่รู้ ปิดตา ไม่เป็นนะอย่างนี้ผมไม่เป็นเลย ปิดตาอะไรก็ไม่รู้ สายสิญจน์ โอ้แหมไม่ หลวงปู่ทวดอ่ะ ดีใจตกใจนึกว่า84 ปีของปู่ ไม่ใช่นะ นี่หลวงพ่อรวย แท้อะไม่ให้กล้วยมัน หลวงพ่อเงินด้วยนะ แต่ไม่น่าจะรอด เรียบร้อย <coughs> หลวงพ่อเรืองไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องมาหาที่หาทางวัดไหนวัดไหนชินราชมันแหวนอันนี้เป็นเนื้ออะไรไม่รู้มันดำน่าจะเป็นทองเหลือง น่าจะเป็นทองเหลือง ไปหลวงพ่อคูณไม่ได้แพง พระชัยวัฒน์ พระชัยวัฒน์ที่ไหนไม่รู้ หลวงพ่อดูไหม ใช่ไหม ผมว่าใช่นะ เดี๋ยวเช็คดีๆอีกที ไม่เป็นเลยนี่ไม่รู้จักเลย หลายๆอย่างก็ไม่รู้ไม่หมดนะเราก็ เอาที่เราขายได้ที่เรารู้จักอันไหนแล้วก็มาค่อยมาไล่เช็คเอา อาศัยอาจารย์กู Google เปิดหาเอาอันนี้รูปหลวงพ่อสด เป็นรูปฟิล์มยุคก่อน ก็กระดาษก็แห้งๆเลยนะ เลี่ยมสวย ไม่น่าจะรอด นี่ก็ไม่น่าจะรอด หมดแล้วกล่องนี้ไม่มีอะไรฮะ เพราะเงินนะ พิมพ์อะไรวะเนี่ย ไม่น่าจะดี ดีมากไม่รู้ มันออกหลายวัดนะผมก็ไม่แม่นนะนี่ก็ส่งถามพี่ๆมั่งอะไรมั่งมั่วๆไป อันนี้วัด อันทำสามกษัตริย์ปี45นี่ออกวัดพระญาตินะ หลักร้อย พุทธคุณหลักล้าน พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน อันนี้หลวงพ่อ อ่านไม่ออก เดี๋ยวค่อยนั่งดู ไม่มีอะไร พระสมเด็จที่ไหนไม่รู้ ไม่รู้ที่แต่เนื้อดีนะ พุทธังธัมมังสังฆัง พระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง วัดประวรวัดประวรเขาเดี๋ยวนี้ก็เล่นกันนะครับ 700-800 บางทีเราก็ตามราคาไม่ทันกัน เพราะว่าทันสมเด็จองค์เก่าท่าน เขาก็เล่นกัน อะไรพระชลบุรีไม่เป็นเลย พระพื้นที่ได้ไม่กี่องค์มีนิดเดียว หมดแล้วไม่มีแล้วกล่องนี้นั่งคัด3กล่องหมดแล้ว ก็น่าจะได้ ไม่กี่องค์นะครับที่น่าจะ พอได้ลุ้นหน่อย นะ พอจะได้ขายได้หน่อย ขอบคุณครับที่แบ่งปันกันให้นะใครอยากจะปล่อยเช่าวัตถุมงคลให้ไปเหมาที่บ้านได้เลยนะครับโทรเรียกได้เลย ขอบคุณครับ